โว้ คุณโอ้ ลุงครับมีวิธีทำให้นอนนานๆไหมครับ ผมนอนวันละเพียง4 ชั่วโมงตื่นมาก็สดชื่นเป็นปกติ มันจะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าหากว่าเคยฟัง เวลาเรียนหนังสือเนาะครูก็จะบอกว่า ต้องนอนวันละ8 ชั่วโมงนะ ดื่มน้ำวันละ8 แก้วหรือว่า8 ลิตร พักผ่อนวันละ8 ชั่วโมงนะ อาหารต้อง5 จ่า โปรตีน คาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่และวิตามิน นะเราเคยถูกบันทึกนั้นมาตลอด แต่ชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นชีวิตจริงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าทางฝั่งคุณโอ้ อมเนี่ยนะครับ นะ ทำอะไร หรือไม่ทำอะไร จะนอนดึกนอนดื่นเที่ยงคืนเที่ยงวัน แต่ตื่นขึ้นมาทุกครั้งเช้าเอ้ยมันสดชื่นดี ก็มันไม่เห็นจะมีอะไรแปลกๆแต่เอาเถอะ ผลของการนอนนั่นนะครับว่า ไอ้พลังงานที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ย ลุงเนี่ยพูดเสมอนะครับว่า ภายในแก่นแกนของตัวเรามันจะมีพลังงานบริสุทธิ์อยู่ ไม่น้อยกว่า 1% ทุกคนทุกท่าน ทีนี้คนไหนที่มีพลังงานมากทีนี้ พลังงานบริสุทธิ์ที่มันมีมาก นะมันมาจากสารอาหาร ก็คือสสาร ย่อยสลายแล้วก็เป็นพลังงานใช่ไหมครับ นั่นคือส่วนหนึ่งมารวมกันที่ใช้ชีวิตจริงๆทุกวันที่ผ่านๆมา แต่เวลามาถึงลุงเขาให้ ลุงมีพลังงาน บริสุทธิ์ 100% มันก็เลยเป็นสองแรงบวกกันหรือไม่ ถ้าเชื่อว่าใช่นะ ถ้าหากว่าท่านใช้ small talk ฟังในหู พยายาม ให้เสียงลุง มันเข้าสู่ในหูของท่านให้ได้ แล้วมันจะไป clean ไปเคลียร์สมอง นะเมื่อสมองไม่มีอะไรที่จะรกรุงรัง ไฟฟ้าสถิตของร่างกายก็ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ มันก็มีพละกำลังร่างกายขึ้นมาเองครับท่าน เรื่องอย่างนี้ ไม่มีในตำราสอนนะครับไม่มีครูบาอาจารย์สอนสั่งมานะครับแต่เราสามารถรู้ได้ด้วยตัวของเราเองโอเคนะครับคุณโอมยินดีด้วยครับที่ได้เข้าใจในสิ่งที่ ลุงนำเสนอด้วยในเวลาเดียวกัน ครับผมจบข่าวครับ
พร้อมครับ and action.